อ่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็จะมาต่อจาก อี พี ที่แล้วก็จะใช้โจทย์ของ อี พี ที่แล้วเลยนะคะ ก็คือยังอยู่ในเรื่องของการแจกแจงความถี่ของข้อมูล การสร้างตารางแจกแจงความถี่ของข้อมูล คราวนี้จะเป็นการสร้างตารางแจกแจงความถี่ของข้อมูลในอีกรูปแบบหนึ่ง นะคะ ในอีกรูปแบบหนึ่งที่ เขาไม่ได้กำหนดว่าจะให้ใส่ค่าที่เป็นไปได้เท่าไหร่ แต่เราจะใส่ค่าที่เป็นไปได้ในแต่ละชั้นเท่าๆกัน แต่จะกำหนดจำนวนชั้นนะคะ จะกำหนดจำนวนชั้น นั่นก็คือเวลานักเรียนทำข้อสอบแล้วมันมี ช่องให้นักเรียนใส่จำกัด สมมุติแบบเนี้ย นักเรียนนับได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มันเจ็ดชั้น แต่หนูอยากจะทำให้แต่ละชั้นเท่าๆกัน หนูจะต้องใส่ แต่เขามีให้แค่ห้าชั้น จะทำยังไง อ่ะ มาดูนะคะ เดี๋ยวต่อไปนี้จะเป็นกำหนดว่า ตรงเนี้ยจะกำหนดว่าให้มีห้าอันตรภาคชั้น อ่ะ อย่างเช่นโจทย์มันมาแบบนี้นะคะ บอกว่าจงสร้างตารางแจกแจงความถี่ของข้อมูล ห้า อันตรภาคชั้น โดยที่แต่ละชั้นมีความกว้างเท่าๆกัน แล้วเขาก็ให้มาแค่นี้ เออ ให้มาแค่นี้ เพราะฉะนั้น หัวเราเขียนเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือค่าที่เป็นไปได้ไปสำรวจอะไรก็คือสำรวจคะแนนใช่ไหมคะ เออ สำรวจคะแนน อันนี้คือจำนวนนักเรียนเนาะ จำนวนนักเรียนใส่หน่วยให้เขาด้วยนะคะ เป็นคน นะ อ่ะ อันนี้เขามีกี่ชั้นเราก็นับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกชั้น แต่เขาบังคับห้าชั้น เพราะฉะนั้นชั้นสุดท้ายรวมแน่ๆ อืม นะคะ อ่ะ มาดูนะคะ ในแต่ละชั้น แล้วเราจะใส่ยังไง จะทำยังไง จะใส่ตัวแรกคืออะไร ตัวต่อมาคืออะไร วิธีการคืออย่างนี้ค่ะ อันดับแรกเลยให้หาพิสัยนะคะ หาพิสัย พิสัยคืออะไร ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้หนูหาพิสัย พิสัยคืออะไร พิสัยคือให้เอาค่ามากที่สุด ลบด้วยค่าน้อยที่สุด พิสัยก็คือค่ามากสุด ลบน้อยสุด มากสุดคือเท่าไหร่ มากสุดที่เห็นมารู้สึกจะเป็น เก้าสิบหก และน้อยสุดคือ มากสุดที่เห็นก็คือ เก้าสิบหก และน้อยสุดที่เห็นคือ สามสิบห้า อ่ะ เท่ากับ เก้าสิบหก ลบด้วย สามสิบห้า อ้าว ลบแล้วได้ หกสิบสี่ ใช่ไหมคะ ลบแล้วได้ หกสิบสี่ อ่ะ ทีนี้ขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะมาหาความกว้าง หาความกว้างนะคะ หาความกว้าง โดยให้เราเอาพิสัยที่เราได้เมื่อกี้นะคะ ให้เราเอาพิสัยที่ได้นะคะ หารด้วยจำนวนชั้น อืม หารด้วยจำนวนชั้น พิสัยของเราคือ หกสิบสี่ หารด้วยจำนวนชั้นคือ ห้า นะคะ ก็ได้เป็น สิบสอง ห้า หกสิบ สิบสอง จุด สี่สิบ หารด้วย ห้า แปด ใช่ไหม ทีเนี้ยนักเรียนคะ ไอ้ตัว ตัวห้อยท้ายตรงนี้นะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ก็ตามแต่นะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ จะมากกว่า ห้า หรือน้อยกว่า ห้า ก็ช่าง ให้ปัดขึ้นเสมอนะคะ อันนี้ปัดขึ้นเสมอ อ่ะ ให้ปัดขึ้นเสมอ ก็จะได้เป็น สิบสาม นะ เพราะฉะนั้นความกว้างของแต่ละชั้นที่เราทำในตอนนี้ ก็ต้องเป็นชั้นละ สิบสาม นั่นเอง ตัวแรกที่เริ่มต้นนะคะ ให้เริ่มต้นด้วยค่าน้อยที่สุด อ่ะ เราเริ่มต้นด้วยค่าน้อยที่สุดคือ สามสิบห้า แต่ละชั้นกว้าง สิบสาม เราใส่ลงไปแล้ว หนึ่ง แสดงว่าต้องบวกเพิ่มอีก สิบสอง นะคะ สามสิบห้า บวก สิบสอง เป็น สี่สิบเจ็ด ถัดมาเริ่ม สี่สิบแปด บวกไปอีก สิบสอง เป็น หกสิบ ถัดมาเป็น หกสิบเอ็ด บวกไปอีก สิบสอง เป็น เจ็ดสิบสาม ถัดมาเป็น เจ็ดสิบสี่ บวกไปอีก สิบสอง เป็น แปดสิบหก ถัดมาเป็น แปดสิบเจ็ด บวกไปอีก สิบสอง เป็น เก้าสิบเก้า ก็จะเห็นว่าค่าน้อยสุดก็จะอยู่ตรงนี้แน่นอน ค่ามากสุดก็จะอยู่ตรงนี้แน่นอน ไม่หลุดออกไปจากนี่แน่นอน แล้วก็ความกว้างของแต่ละชั้นเท่ากัน หาขอบบนขอบล่างง่าย หาค่ากึ่งกลางง่ายนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดู เราก็มาใส่ข้อมูลลงไป อันนี้นักเรียนใส่เองก็ได้ไหม อ่ะ มา มาใส่ด้วยกันก็แล้วกันเนาะ สามสิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด อ่ะ สามสิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด นะ อันนี้ต้องสตินิดนึงนะ อย่า อย่า อย่าพลาดจากนี้ สามสิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด สามสิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ไม่ใช่นะ และอย่าลืมมาร์กไว้ด้วยนะคะว่านับไปแล้ว สามสิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด อ่ะ ก็เจอหนึ่ง ก็ใส่ไป หนึ่ง นะคะ หนึ่ง ต่อไป สี่สิบแปดถึงหกสิบ สี่สิบแปดถึงหกสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ คุณครูได้แปดนะ ต่อไป หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสาม หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันไหนที่พลาดไปแล้วนะคะ เหมือนอย่างเงี้ย หกสิบ เนี่ย ข้ามไปก่อนนะ แปด เนาะ เมื่อกี้ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โอ้โห ฮอตมากเลย ยี่สิบสี่ ต่อไป เจ็ดสิบสี่ถึงแปดสิบหก เจ็ดสิบสี่ถึงแปดสิบหก อันไหนที่เราเห็นแล้วมันเกิดความผิดพลาดนะคะ ให้ข้ามไปก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเก็บตกทีหลัง อะไรนะ ต่อไป ต่อไป เจ็ดสิบสี่ถึงแปดสิบหก นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อ่ะ ยี่สิบสอง เหมือนกันนะคะ อ่ะ ยี่สิบสอง เยอะเหมือนกันนะ ต่อไป แปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเก้า ก็ดูตัวที่ยังไม่มาร์กเนาะ หนึ่ง ว่าใช่หรือไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ข้ามนะคะ สอง อ่ะ เจอสอง และแน่นอนพอรวมไป เก้า สิบสาม สามสิบสาม สามสิบห้า สามสิบห้า ห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด นะคะ หายไปสามตัว อันนี้เราได้ ห้าสิบเจ็ด หายไปสามตัว ไปดูซิว่า มีตัวที่ไม่ได้มาร์กอะ ครบสามตัวไหม หนึ่ง สอง สาม ครบ จากนั้นเอาตัวที่ไม่ได้มาร์กนะคะ ไปใส่ให้มันถูกที่ถูกทางของมัน หกสิบ มี หกสิบ สองตัว ห้าสิบเจ็ด หนึ่งตัว หกสิบ สองตัว ห้าสิบเจ็ด หนึ่งตัว อยู่ในนี้หมดเลย นี่ อยู่ในอันตรภาคชั้นนี้หมดเลย ห้าสิบเจ็ด ก็อยู่ในนี้ หกสิบ ก็อยู่ในนี้ แปลว่าตรงนี้ต้องบวกไปอีกสามนะคะ ต้องบวกไปอีกสาม จากแปด ก็กลายเป็น สิบเอ็ด ก็จะทำให้ได้ผลรวมเท่ากับ หกสิบ นั่นเอง แค่นี้เอง นี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีการในการสร้างตารางแจกแจงความถี่ของข้อมูลที่เขากำหนดจำนวนชั้นมา แล้วเราอยากให้แต่ละอันตรภาคชั้นเท่าเท่ากัน ไม่มีอันตรภาคชั้นเปิด ไม่มีอันตรภาคชั้นปิดนะคะ ก็จะใช้วิธีการประมาณนี้แบบนี้เลย